ธรรมสรคุณท่านพ่อเขียนขันทัสโร เทพเจ้าแห่งเขาคิชกูฏน้อมจิตกราบอารัธนาเมตตารือบารมีพมมาบารมีเทวาบารมีเทวีบารมีครุอาจาริยะเทวบารมี น้อมใจอารัธนาอัญเชิญเสด็จพระสันเพชรพุทธองค์ณราสภาทรงพิชิตมารและเสนายี่สิบแปดพระองค์นายกสงฆ์ทรงสมญาตันหังกรเป็นต้นมาทรงดื่มแล้วรสพระธรรมพระสากยะพระจำเริญประทับบนศีรษะท่าน พระอาจารย์วิเชียรมหากราบอารัธนาท่านมาสถิตประดิษฐานอุระ ยะท่านมาสถิตจิตรดาเบื้องซ้ายพระโมกขพระมุนีวีรหารไตรวิชาปภากรดุจหนึ่งดังดวงพระอาทิตย์แรงร้อยฤทธิ์พันแสงสอนกราบอารัธพระอุบารีสารพระนันทพระศรีวรีกราบอารัธนามาบรรจบเป็นเบญจกิจประสิทธิ์เฉลิมอาตานาตสูตรเติมประคันเพชรประเด็จมารน้อมกราบอารัธนามาบรรจบเป็นเบญน้อมกราบอารัธนา มาเป็นเพดานกั้นมารอากาศขอให้ประราชเกษมสารอีกให้เป็นดังปราการกำแพงแก้วกำจัดสีเหลืองอิทธิฤทธิ์มหิทธิดลกำจัดภัยทุกแห่งหนทั้งวิบัติอุปัตถวาสูงสุดพุทธพรในพื้นเมธนีดลกลางชินบัญชรคุณากรกิตติพลท่านพระอาจารย์วิเชียรมหายาโนท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์เทพเจริญบุรุษนอพระพุทธฤาสายติดตามปกป้องคุ้มครองทุกคนอย่ารู้ขายตลอดกาลนิรันดรอีกเวทมนต์ดลคาถาที่ข้าพเจ้าประนมกรเล่าเรียนเพียรว่าวอนเป็นอนุสรณ์ตลอดมาเชิญมาอย่าให้มีภัยอันตรายใดๆเข้ามารุกรานขอให้ประสบแต่งานสวัสดีด้วยอานุภาพพระธรรมะขอให้ชนะให้ชนะซึ่งอันตรายอย่าให้เห็นคนใจร้ายฮายาโน ท่านพระอาจารย์สำนักสงฆ์เทพเจริญ รักษาสีให้คุณปพัชยาโชติสน ผู้จัดการชอทีเอ็มวังน้ำเย็น รักษาสี สุงวามาโซตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโซปิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาพระโกโซไมหังวัตเนนิจังปฏิทารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมารกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชนังอาโสจะรามิชินปัญชเรติสุนะพุทธังสุอะนะอะจะอัปปะคะจะอัปปะคะจะอัปปะคะนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะมะอะอุโสมาเรสะโอมลึลือลึลือลึลือ วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหะอารามิวัตุมหิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวาชรทะรวิสเมยคะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสาทวุเมสุนันตุ หริโอมสีคเนปติเย ยนัมมหัม
สนาสุกุณาสุงนิกุณาสุงนิกุณาสุงนิกุ
เรียนเชิญคุณประพัชยานะครับโชติสนพี่ปูนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้ องค์พ่อปู่อนันตนาคราชตลอดจนเทพพรหมเทวานะครับ นะโมนมัสการข้าพเจ้า เก้าอภิวาท น้อมนมัสสิตวะอธิปติงข้าแต่ประสีตีพิธิสุสุทธรัตนเหสวราสุรศัพท์วรสลิดดำรงศักดิ์เอกอัควชิรหัตวัชรินปินสุทัศน์ ทิพยเทวราชอมรนิวาสหลักสัปดาห์พิธีกรรมพิธีการบัวมณฑลถ้ำน้ำเขาศิวะอำเภอวังนำกระทำพิธีกรรมพิธีการถวายสักการะบูชายาควิธีตามคติประเพณีบรรณพิสัยจารีตโบราณการสักการะบูชาเป็นมหาเทพผู้ขานงานด้านพระพุทธศาสนาของท่านพระอาจารย์วิเชียรมหายาโนท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์เทพเจริญโปรดมีเมตตาขจัดอุปหาในการดำเนินชีวิตในการทำธุรกิจธุรกรรมการค้าหรือการงานใดๆของคุณไพกุลแก้วน้ำเชี่ยวคุณนาควิมลศรีหมอกพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมผู้ที่เดินทางถือแล้วเปิดให้เป็นมหาบารมีประธานผู้ ชัยยะจะน้อมอัญเชิญองค์พรหมศิวะนารายณ์มหาเทพตีมูรติพระคุรุเทวาผู้เป็นใหญ่โปรดมีใจเมตตาประสาทประสิทธิ์กิจที่คุณประพัชยาโชติสน ท่านผู้จัดการชอทีเอ็มวังน้ำเย็นมเหสวนสุรีศรีบรมมหิสวราทิปไตยไกรราชชัยยะชัยยะจะโน้มอัญเชิญท่านท้าวจตุเทวราชโลกบาลทิพประวิสิทธิ์เปิดบารมีให้กับท่านพระอาจารย์วิเชียรมหายาโนท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์เทพเจริญทั้งสี่ทิศเปิดทิศเปิดมหาบารมีให้กับท่านพ่อปู่อนันตนาคราชทั้งสิบทิศทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนข้าพเจ้าจะน้อมกราบอารัธนา ทูลเชิญเทพพรหมเทวาองค์มาตาเทวีมายุระยาตามารับสักการะบูชาและมีเมตตามาชูช่วยอำนวยพระพรเอ็มวังน้ำเย็นได้จัดถวายสักการะบูชาต่อองค์พ่อปู่อนันตนาคราช ตลอดจนเทพเทวาองค์มาตาเทวี พ่อแก่ฤาษีในทุกสายยานบารมีในครั้งนี้โปรดมีเมตตาเสด็จขึ้นมาเสด็จเสด็จขึ้นมารับสักการะบูชาและมีเมตตามาชูช่วยอำนวยพระพรชัยชัยยะจะน้อมอัญเชิญพระภูมิเทวา ลุกขเทวาปรึกษาเทวี ท่านตาเจ้าที่ท่านยายเจ้าทรัพย์ตายายเจ้าที่ที่ดู คืนเมตตามหาบารมี ท่านท้าวอนันตนาคราชเปิดกลุ่มบาดาลที่แบ่งชั้นการปกครองเป็นเจ็ดชั้นบาดาลใหญ่สิบสี่ชั้นบาดาลย่อยเปิดย่านบารมีน้อมอัญเชิญองค์พระศิวะนาคราชน้อมอัญเชิญแม่ย่าอมวดีศรีสังวานน้อมอัญนาคราชน้อมอัญเชิญพญามุจรินนาคราชน้อมอัญเชิญท่านท้าวรุณปักเขหิเมเมตตังเมตตาเอราปเถหิเมเมตตังเมตตาชัพพยาปุตเตหิเมเมตตังเมตตากันหาโคตมะเกทัปปาหะเกหิเมเมตตังเมตตาเอหิสังฆังปิโยนาคสุปันนานังมยังกายวาจะจิตตังอหังวันทา บูชาองค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชน้อม สักการะบูชาองค์พญานาคราช จอมกษัตริย์นาคาทั้งเก้าพระองค์น้อมอัญเชิญ พญามี เมตตานะเมตตาแห่งองค์พญานาคราชโปรดมีเมตตาเสด็จมาประทับรับเครื่องสักการะบูชาและมีเมตตาประทานพระพรชัยมงคลให้กับคุณไพ ไพกุลแก้วน้ำเชี่ยวคุณหน้าวิมลศรีหมอกตลอดจนคณะศรัทธาญาติโยมคณะกัลยาณมิตรที่มาร่วมในพิธีกรรมพิธีการในครั้งนี้น้อมอัญเชิญเมตตามหาบารมีแห่งเราองค์พระขอไหว้วอนเทพเจ้านาคาสัมมาทิฏฐิ ลงมาอยู่บนเกล้ากระหม่อม ข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคา สัมมาทิฏฐิลงมาสถิตอยู่ณดวงตาแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายเทพเจ้านาคาสัมมาทิฏฐิ ลงมาสถิตอยู่ณปากแห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอไหว้วอนได้รับผลเหนือความคาดหมายพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังเมตตาคุณังอรหังเมตตาพุทธจิตตังมะมะพุทธานุภาเวนะธรรมจิตตังมะมะธัมมานุภาเวนะสังฆจิตตังมะมะข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมกราบถวายน้อมอัญเชิญเมตตามหาบารมี เหล่าพญานาคผู้เป็นใหญ่ น้อมอัญเชิญท่านมาจะเอ่ยพระนามได้ท่วนทั่วอย่ามัวช้าข้าผู้น้อยเฝ้าคอยเจรจา รับหน้าช่วยอำนวยพระพรชัยมงคล ว่ายังอัมเหหิกตังปุญญังว่าบุญกุศลใดที่ค้ำจุนชำระชิดให้สำเร็จไตรพิษสมบัติเป็นที่พึ่งแก่ฝูงสัตว์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จงช่วยปัดเป่าพิทักษ์รักษา ให้พ้นจากความทุกข์ให้พ้นจากความโศกให้หายจากโรคร้ายให้อยู่อย่างปลอดภัยมีโชคมีชัยในทุกทิวาและราตรีกาลแม้ทำงานใดๆก็ขอให้รุ่งเรืองเลิศวิไลหากทำการค้าการขายทำธุรกิจการงานใดๆหากทำ ครับ ในลำดับต่อไปนะครับพราหมณ์จะนำทุกท่านนะครับ ถวายเครื่องสักการะบูชา ต่อองค์พ่อปู่อนันตนาคพระเทวานัง อหังชยามิ อิมัง อัคคีพาหูสอุปพยัญชนะ บรรดามี อาสนะบัลลังก์บายสี เพื่อบูชา องค์พ่อปู่อนันตนาคราช เลยนะครับ ส่วนใคร อยากจะจุดธูปตัวนะครับ ก็รับธูปที่ด้านข้างได้เลยนะครับ สามดอกนะครับสามดอก เป็นการบูชาสามโรคนะครับเป็นการบูชาสามโรคและพานของไหว้พานละหนึ่งดอกนะครับ ส่วน ท่านใด อยากจะขอค่า จุดคนละเก้าดอกหรือว่าสิบหกดอกก็จะ เยอะนะครับเพราะว่านะครับบูชาสามโรคนะครับ เจ้าหน้าที่จุดธูปกำใหญ่ๆก่อน ตักของไหว้ บัลลังก์ใบสีสามดอก
สาม
บัลลังก์ใบสีอันไหนที่เป็นบัลลังก์ใบสีสามดอก
สามดอก
แล้วที่พานของไหว้พานละหนึ่งดอกไม่ต้องปักซ้ำกัน
นี่ ขนม นมเนยหนึ่งดอกหนึ่งดอก ไม่ใบสีสามดอกทุกที่
ส่วน วันนี้ พิธีกรรม อาจจะ ฉุกละหุกไปบ้างซึ่งคณะทางเจ้าภาพเตรียมตัว มีข่าวแจ้งมาว่า หลังจากที่ท่านพระอาจารย์ได้รับภัตตาหารเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหารบุฟเฟ่ นะครับบุฟเจ้านะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเมื่อทุกท่าน ใครเป็นคนจัดถวาย อาหาร ท่านเจ้าหน้าที่ท่านใดนะครับที่ จัดภัตตาหารเพลถวายพระเจ้าได้เลยนะครับ ต่อองค์พระปู่อนันตนาคราช หวยฮานอยโอ้ยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีสารพัดหวยเลยหวยผัด ตรงนี้เมื่อเช้าตอนที่ทำพิธี หมอกฟ้องฟ้าเมฆคณะพี่น้องคณะกัลยาณมิตรนิดนึง
บายสีด้วยนะคะ สาธุ แล้ว ค่ะ แล้วนะคะพามานพกับหมอเอสเดินทางมาจากฉะเชิงเทรานะคะ ขอรับซองจากปูเลยสักบาทค่าน้ำมันค่าที่พักพราหมณ์และหมอเอสมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มาช่วยปูตั้งแต่เมื่อวานไม่ขอรับซอง ขอแค่สร้างบุญบารมีนะคะ ขอทุกคนอนุโมทนาบุญกับหมอเอสด้วยนะคะ มีบุญบารมีและร่ำรวยร่ำรวยกลับไปนะคะ สาธุค่ะ แล้วของไหว้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าหัวหมูนะคะใครกินขอให้ร่ำให้รวย กลับไปขอให้มีเงินมีทองขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ สาธุสาธุสาธุ
ไม่เป็นไร ที่บัลลังก์ใบสีหวย ใครอยากได้สาม
ตามเลยตามเลย ก็นำ
นำเลยนำเลย
คุณนายขาพารับไป
อ้าวพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากลำออกมาเลย มาลำขอพรกันไม่ต้องอายไม่ต้องอาย ลำแล้ว ถูกหวย กลับไป มีโชค ลำขอพรลำถวาย ไปหนึ่งตัว
ทางแคบครับทางแคบ
อ้าวใครจะมาลำใครจะมาลำ อ้าวข้างในอีกเร็ว ใครอยากกลับไปมีโชคใครอยากกลับไป ผ่านไป เอาไปอีกหนึ่งตัว ใครจะเอาสองตัว ใครจะเอาสามตัวก็ลำให้ครบสามรอบ ถ้าใครอยากได้สองตัวก็เอาแค่สองรอบ
ลำเหมือนเขาเนี่ย เห็นไหม
อ้าว แต่ลอตเตอรี่มันมีหกตัว ใครอยากได้หกหลัก เอาไปหกรอบ ต่ออีกสามต่ออีกสาม ใครอยากได้สามตัว แค่สามตัวฉันก็พอแล้ว วันนี้ได้เป็นสามตัวละสามตัว สามตัวตรงๆแต่ใครอยากได้หกตัว ลำป่วย ลำแล้ว สบายใจลำแล้วดีใจ ลำแล้วมีความสุข ลำไปเลยวันนี้เป็นวันดีเป็นวันบุญของพวกเรา ยิ้มสวย ยิ้มแบบนางงาม ลำก็สวยอ่อนช้อย อ้าว
ด้วยมโนกรรมทั้งสาม
สิ่งหนึ่งประการใด
สิ่งหนึ่งประการใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำร่วงเกิน
ได้กระทำล่วงเกิน
ต่อเมตตา
ต่อเมตตา
มหาบารมี
มหาบารมี
องค์บรมครู
องค์บรมครู
ทั้งร้อยแปดสายญาณบารมี
ทั้งร้อยแปดสายญาณบารมี
ได้กระทำร่วงเกิน
ได้กระทำล่วงเกิน
ต่อมหาบารมี
ต่อมหาบารมี
องค์พ่อปู่อนันตนาคราช
องค์พ่อปู่อนันตนาคราช
จอดตลอดจน
ตลอดจน
รุกขเทวา
รุกขเทวา
พฤกษาเทวี
พฤกษาเทวี
เทวตา
เทวตา
อาคันตุกะ
อาคันตุกะ
คุรุเทวะ
คุรุเทวะ
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
หรือว่ารับหลัง
หรือว่ารับหลัง
ผิดพลั้งไป
ผิดครั้งไป
ทั้งที่จำได้
ทั้งที่จำได้
และจำไม่ได้ทั้งร้อยแปดสายญาณบารมี
และครู ทั้งร้อยแปดสายญาณบารมี
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อองค์บรมครู
ต่อองค์บรมครู
พ่อปู่อนันตนาคราช
พ่อปู่อนันตนาคราช
หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ขาดหรือเกิน
ขาดหรือเกิน
ไปบ้าง
ไปบ้าง
ขอท่านอย่าร้าง
ขอท่านอย่าร้าง
อย่าสาง
อย่าสาง
ซึ่งความเมตตา
ซึ่งความเมตตา
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
มีเมตตา
มีเมตตา
ช่วยอโหสิกรรม
ช่วยอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยครอบครัว
พร้อมด้วยครอบครัว
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ญาติญาติ
ญาติญาติ
กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตร
ที่มาร่วมในพิธีในครั้งนี้
ที่มาร่วมในพิธีครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
อย่าให้มีเวร
อย่าให้มีเวร
อย่าให้มีภัย
อย่าให้มีภัย
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
มีเมตตา
มีเมตตา
ช่วยอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ด้วยพุทธังประสิทธิ
ด้วยพุทธังประสิทธิ
ด้วยธัมมังประสิทธิ
ด้วยธัมมังประสิทธิ
ด้วยสังฆังประสิทธิ
ด้วยสังฆังประสิทธิ
อโหสิอย่ามีภัย
อโหสิอย่ามีภัย
สวาหะ
สวาหะ
คะมามิหัง
ทะมามิหัง
พี่ปูตั้งจิตอธิษฐานอีกหนึ่งครั้ง แล้วของไหว้ของสักการะบวงสรวงสังเวย แล้วก็จะน้อมส่งเทวดา เป็นอันเสร็จพิธีในครั้งนี้ เสสานิมังครานังสังเวยยทิพโอชา
รับพรกันนะ อ่ารับพรนะลูก
โอกาสพร้อมทั้งเทพไทยเทวาปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ พร้อมทั้งพระนางแม่ธรณี พ่อปู่ พ่อปู่พราหมณ์ ก็ได้ประกาศ
คุณลูกๆที่มีจิตใจศรัทธาได้มาในร่วมงานร่วมบุญกุศล
เอ๊ะทำไมมันไปขายถวายยังไง
<laughs>
ไม่ได้ ผมก็เลย เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้